อีกรอบหนึ่งโอ้โห เอาแล้วครับ เราได้ห่วงอี้อีกตัวหนึ่งนะฮะโอ้โห อันนี้คือได้ซ้ำไปแล้วนะครับ เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม TSX by astronize กับผม NutserX นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์กันสำหรับในส่วนของการหาวิญญาณนะครับ ว่าเรานะครับจะหาวิญญาณอย่างไรให้เหมาะสมกับขุนพลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยละกันนะครับ แล้วก็ใครนะอยากเติมเกม TSX by astronize ราคาถูกนะครับ ติดต่อไปที่ร้าน Stella Gold Plus ได้เลย บอกได้เลยนะครับว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับ และที่สำคัญสะดวกปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับในส่วนของคอนเทนต์วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของวิญญาณกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าตัวละครของเรานะครับหรือว่าในส่วนของทีมของเรานะครับควรจะหาวิญญาณอะไรดี หรือว่าควรจะเอาวิญญาณตัวไหนมาเสริมให้กับขุนพลของเราเดี๋ยวเรามารับชมกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่างแรกเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆสร้างตัวละครมานะครับจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะทำการสุ่มหาวิญญาณได้รวมไปถึงขุนพลด้วยให้เพื่อนๆทุกคนนะครับทำการสุ่มขุนพลก่อนก็ได้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการสุ่มขุนพลเรียบร้อยแล้วนะครับเราค่อยมาทำการสุ่มในส่วนของวิญญาณที่หลังอ่ะมาดูตัวละครใหม่ของผมกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครตัวละครนี้ก็ธาตุหลักนะครับเป็นธาตุลมนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของขุนพลตัวละครนี้นะครับหรือว่า ไอ ดี นี้นะก็มีในส่วนของหวังอี้นะครับก็จะเป็นธาตุแสงใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของริปโป้นะครับซึ่งสองตัวละครนี้นะครับเราจะใช้วิญญาณไม่เหมือนกันนะครับหรือว่าตัวละครทุกตัวนะครับจะใช้วิญญาณที่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือแต่ละตัวละครนะครับจะมีธาตุเป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของวิญญาณจะต้องใช้ธาตุที่เหมือนขุนพลนั่นเองนะครับอย่างเช่นหวังอี้นะครับเป็นธาตุแสงวิญญาณของเรานะครับก็จะต้องเป็นธาตุแสงด้วยเช่นกันนะครับถึงจะสามารถใส่ด้วยกันได้นั่นเองนะครับหรือว่าให้แมทกันนั่นเองระหว่างธาตุต่อธาตุนั่นเองนะครับอ่าในส่วนของริปโป้ของผมก็เป็นธาตุไฟนะครับก็จะต้องใส่ในส่วนของวิญญาณที่เป็นธาตุไฟเช่นกันนะครับสำหรับตัวละครริปโป้ของผมแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีในส่วนของนี่เลยนะครับอาวุธของริปโป้นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวละครริปโป้ด้วยและในส่วนต่อมานะครับที่เพื่อนๆเห็นกันก็คือหวังอี้นะครับเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับเป็นตัวละครธาตุแสงที่โจมตีแรงมากๆและว่องไวที่เยอะมากๆเช่นกันนะครับสำหรับหวังอี้ของผมแล้วนะครับก็มีสร้อยหวังอี้ด้วยนะครับสามารถทำให้ตัวละครของเรานะครับเก่งขึ้นนะครับได้รับ status ที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับก็ได้ทำการซื้อมานั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรีนะฮะก็คงจะนานมากๆนะครับคงไม่มีคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับในส่วนของคอนเทนต์หาวิญญาณนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวิญญาณของ ไอ ดี นี้อย่างแรกเลยนะครับวิญญาณนะครับจะประกอบไปด้วยการหลอมนะครับแล้วก็การสวมใส่ แล้วก็เสริมแกร่งแล้วก็บุกฝ่านะครับรวมไปถึงเลเวล skill แล้วก็ล้างหลอมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องหลอมก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการหลอมวิญญาณนะครับเราสามารถที่จะทำการหลอมวิญญาณในประเภทเดียวกันได้นะครับอย่างเช่นวิญญาณที่ไม่มีสีนะครับรวมไปถึงสีเขียวแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับสำหรับการหลอมรวมนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะสุ่มวิญญาณหนึ่งตัวนะครับอาจจะได้เป็นสีเขียวที่เพิ่ม tier ขึ้นมาหนึ่ง tier ก็เป็นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้เพื่อนทำการเก็บวิญญาณพวกนี้ไว้ก่อนก็ได้เช่นกันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการสวมใส่นะครับนี่คือขุนพลของเราใช่ไหมครับขุนพลของเรานะครับสามารถที่จะใช้ในส่วนของวิญญาณธาตุลมได้เท่านั้นหากเพื่อนๆสังเกตนะครับนี่คือวิญญาณธาตุลมของผมก็มีทั้งหมดแค่สองตัวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำการสวมใส่ได้นะครับหลังจากที่เราสวมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วขุนพลของเรานะครับจะได้รับ skill พิเศษของวิญญาณนั้นๆนั่นเองอย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะครับจะได้รับในส่วนของ skill ลมพายุโจมตีเลเวลหนึ่งนะครับสามารถโจมตีได้หนึ่งคนนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับใส่ในส่วนของตัวละครตัวนี้เข้าไปนะครับหรือว่าวิญญาณตัวนี้เข้าไปจะได้รับในส่วนของ skill เคลื่อนดาวย้ายดารานะครับสามารถเสริมการช่วยหนุนหนึ่งคนนะครับก็จะได้รับ skill ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับสำหรับขุนพลนั้นๆนั่นเองสำหรับเสริมแกร่งนะครับเราสามารถเลือกวิญญาณที่เราจะเสริมแกร่งได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแนะนำให้เป็นตัวละครสีฟ้าขึ้นไปนะครับหรือว่าวิญญาณที่เป็นสีฟ้าขึ้นไปแล้วค่อยทำการเสริมแกร่งนะครับเราจะใช้ในส่วนของม้วนคัมภีร์ของอันนะครับแล้วก็จะใช้ในส่วนของเหรียญ tsx ด้วยนะครับสำหรับการเสริมแกร่งก็จะเพิ่ม status ต่างๆให้กับตัวละครของเรานะครับสำหรับการบุกฝ่านะครับหัวข้อนี้ก็ค่อนข้างจะจำเป็นเหมือนกันนะครับสำหรับการบุกฝ่านี้นะครับเราสามารถที่จะทำการเอาตัวละครนะครับบุกฝ่าได้นะครับแต่ทั้งนี้นั้นนะครับเราจะต้องใช้ในส่วนของตัวละครที่ซ้ำกันนะครับเราถึงจะสามารถทำการบุกฝ่าได้นั่นเองนะครับก็คือการบวกนั่นแหละนะครับบวกหนึ่งสำหรับในส่วนของวิญญาณของเรา เลเวลของ skill นะครับอันนี้ก็จำเป็นมากๆนะครับที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเอาในส่วนของวิญญาณมาหลอมกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้เลยนะครับแต่ละวิญญาณนะครับจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเตียวเลี้ยงนะครับได้รับในส่วนของ skill รักษาบาดเจ็บเลเวลหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับได้ในส่วนของ skill เข็มพิษสับสนนะครับ เราสามารถที่จะเอา skill ต่างๆนะครับมาทำการเลื่อนขั้นได้นะครับอย่างเช่นอันนี้เลยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิญญาณประเภทเดียวกันหรือตัวเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะเอาวิญญาณตัวอะไรก็ได้นะครับมาทำการอัพ skill ก็ได้นะครับ ยกเว้นนะฮะตัวละครตัวนั้นจะต้องมี skill ที่เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่เลย พอหลังจากที่เราทำการเลื่อนขั้นนะครับเลเวล skill ของวิญญาณก็จะเพิ่มเป็นเลเวลสองนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะมาเช็คตรงนี้ได้นะครับสำหรับในส่วนของการอัพเลเวล skill วิญญาณนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับการล้างหลอมนะครับก็คงจะต้องหาตัวละครนะครับหรือว่าวิญญาณที่มีการหลอมรวมมาก่อนเราถึงจะสามารถทำการล้างหลอมได้นั่นเองนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของการสุ่มหาวิญญาณเพื่อเอามาใส่ในส่วนของขุนพลนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะว่าในส่วนของวิญญาณนะครับจะเพิ่ม skill พิเศษให้กับขุนพลนั่นเองนะครับซึ่งมีความจำเป็นมากๆสำหรับขุนพลของเรานั่นเองเพราะว่าขุนพลจะเป็นตัวหลักนะครับในการเล่นเกมมากกว่านะครับอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของการสุ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการสุ่มขุนพลไปแล้วต้องมาดูอีกนะครับว่าเพื่อนๆนะครับได้ขุนพลที่ติด meta ไหมนะครับถ้าเกิดติด meta แล้วนะครับค่อยมาทำการสุ่มวิญญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับเหรียญวิญญาณผมมีทั้งหมดสองตัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับได้เป็นกาชาสีเทามานะครับอ่าโอเคได้วิญญาณสีเขียวมาจับอีกครั้งนึงครับ โอเคครับได้วิญญาณทองตรงสีเขียวมาเช่นกัน นะครับอ่ามาดูขุนพลกันบ้างนะครับสำหรับขุนพลผมมีทั้งหมดห้าใบนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดห้าใบไปเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลยปึ๊บ โอเคครับได้ในส่วนของกาชาสีส้มนั่นเองนะครับน่าจะได้สีฟ้าหรือเปล่า โอเคนะครับได้ในส่วนของรู่ขานะครับ ได้ในส่วนของสวีหวงนั่นเองนะครับ ได้ในส่วนของหยินไปหูนะฮะเป็นตัวละครที่โคตรเท่เลยนะครับ กดอีกรอบหนึ่งนะครับได้ในส่วนของฝาเจิ่ง อีกรอบหนึ่งโอ้โหเอาแล้วครับเราได้ห่วงอี้อีกตัวหนึ่งนะฮะโอ้โห อันนี้คือได้ซ้ำไปแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับห้าใบเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการสุ่มหาขุนพลนะครับก็อย่าลืมมาทำการสุ่มหากันด้วยเพราะว่าจำเป็นมากๆนะครับสำหรับการหาขุนพลเพื่อเลือกวิญญาณนั่นเองนะครับหรือว่าหาวิญญาณเพื่อเลือกขุนพลก็เช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตู้วิญญาณนะครับจะประกอบไปด้วยวิญญาณหลายประเภทมากๆนะครับก็ประเภทที่ต่ำที่สุดนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับอัตราที่ได้รับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นระดับสีเขียวนะครับอัตราที่ได้รับก็อยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและระดับรองลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นวิญญาณระดับสีฟ้านั่นเองสามารถที่จะนำมาใส่ให้กับตัวละครหรือว่าขุนพลได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับในส่วนของวิญญาณสีฟ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราจะต้องหาวิญญาณสีฟ้าที่มีธาตุเดียวกับขุนพลของเราอีกอันนี้ก็จะต้องมาดูอีกนะครับว่าเราจะดวงเฮงแค่ไหนนะครับและวิญญาณตัวสุดท้ายนะครับหรือว่าประเภทสุดท้ายสำหรับในส่วนของวิญญาณทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็คือสามวิญญาณสีม่วงนี้นะครับคืออะไรที่ดีมากๆอย่างแรกเลยนะครับวิญญาณเล่าปี่แล้วก็วิญญาณเตียวหุย และอันสุดท้ายวิญญาณกวนอูนะครับสามตัวละครสุดเทพตัวนี้นะครับหรือว่าสามวิญญาณสุดเทพเนี้ยใครที่ได้ไปครอบครองนะครับก็จะได้รับในส่วนของ skill ที่ดีมากๆนะครับก็มีอีกนะครับประเภท skill ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ นะครับหรือว่าสี่ skill รวดไปเลยนะครับแต่ก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าประเภทของวิญญาณสีม่วงนั้นจะตรงสายสำหรับในส่วนของธาตุขุนพลของเราหรือไม่นะครับอย่างเช่นผมอาจจะได้ในส่วนของวิญญาณเตียวหุยนะครับแล้วอาจจะไป match กับในส่วนของลิปโป้ก็เป็นได้นะครับถ้าเป็นธาตุไฟนะเราสามารถที่จะใส่ให้กับขุนพลตัวนั้นได้เลยนะครับหลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในส่วนของประเภทตู้วิญญาณของเรานะฮะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเปิดได้วิญญาณที่เราอยากได้แล้วกันนะครับหรือว่าเปิดได้วิญญาณที่ตรงสายสำหรับขุนพลของเรานั่นเองนะครับมาดูตัวละครกันนะเรามีห่วงอี้ทั้งหมดสองตัวแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเพราะว่าตัวละครหลักเราเป็นธาตุลมนะครับเดี๋ยวใครที่เล่นธาตุลมนะครับฝากกดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอก trick ดีๆสำหรับการอัพ skill เบื้องต้นแล้วก็การอัพ status เบื้องต้นสำหรับธาตุลมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม NutserX นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสไว้เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ